ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องเพชรกับเพชรช่องครับ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง FC ตกไปปล่อย ลิ้นแซะแซะอยู่พี่น้อง FC ตามตัวเลขแนวทางรูปแบบแนวทางตำราเจ๊เอี้ยงครับพี่น้องเด้อ หลังจาก รอบที่ผ่านมา ขอโทษอภัยแฟนคลับแฟนช่องสายจับคู่ พลาดไปพี่น้องไปเข้าตารางแล้วกัดประเด็น วันนี้ก็มาลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางตำราเจ๊เอี้ยงเกี่ยวมาลักษณะแนวใดแฟนคลับแฟนช่องต้องตามทีมงานกันไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังได้พี่น้องเด้อทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเจ๊เอี้ยงเป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังน้ำ มักน้ำเพิ่นเกิดจังเอาน้ำเพิ่นบ่มักกับเบิ่งความมันเชื่อไปพี่น้องพี่น้อง รูปแบบแนวทางตำราเจ๊เอี้ยงวันที่6บ่6หรือ7นี่พี่น้อง FC ลงมือลงเว้นเลย รูปแบบแนวทางวันนี้เป็นลุ้นกัน สวัสดีเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาแล้วพี่น้อง FC ตำลาววันนี้บรรยากาศฝนตกไปปล่อยพี่น้อง
ค่ะ
FC โอ้ยหนาวกันหนาวเลยมัน
ฝนตกค่ะ
น้อยนึงหนาวน้อยนึงร้อนน้อยนึงร้อนน้อยนึงหนาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube ค่ะท่านผู้ชมช่องเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะท่านผู้ชม เอาพ่อกันกับสำหรับส้มตำลาวเนาะ งวดที่ผ่านมากระเด็นชนเด่นค่ะท่านผู้ชม สายเด่นชนเด่นกันดังเปี้ยเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้ามันหลุดมันก็จะหลุดไปสูงสุดไปแค่2งวดค่ะสำหรับสายเด่นชนเด่น2งวดนี่3งวดนี่ก็ยากค่ะ เดินเงือบนิดนึงเป็นบัตรค่ะ ถ้าเด่นชนเด่นมันก็จะบ่หลายหางค่ะมันจะบ่หลายหาง4หาง5หางเนาะ ถ้าเด่นชนเด่นจะบ่เยอะบางงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาสายจับคู่หลุดด้วยค่ะงวดที่ผ่านมา สายวิ่งสายลูดค่ะสายวิ่งสายลูดค่ะ วิ่งสายลูดนี่เด่นชนเด่นเลยค่ะ
1 2
ค่ะมันมาเขาไม่ใช่มันจำได้มาที่3 4แล้วก็1 2เนาะเขาจับไปได้กับที่31
2 1
32แล้วก็
2
43กับ42เนาะ แล้วก็มาที่12แล้วก็34ก็โผล่เลยค่ะนำชมที่12
งบน้อยดีใจนะ
ค่ะนี่สายงบน้อยค่ะสายงบน้อยที่แอด บอกไว้ประจำค่ะท่านใดที่ว่าข่อยบ่ไปเอาน้ำดอกหลายๆตัวน่ะ ข่อยบ่มีงบข่อยบ่มีงบก็มองไปที่1เด่นชนเด่น2ตัวที่วงค่ะ ตัวที่วงนี่จะมาบ่ดีทอเด่นชนเด่นนะคะท่านผู้ชมแอดสังเกตเบิ่งเด่นชนเด่นนี่มาดีกว่าค่ะ สำหรับสายตารางของเขา สายตารางก็เข้าที่21ค่ะเข้าที่21สำหรับสายตาราง ส่วนสายจับคู่นี่หลุดค่ะท่านผู้ชมหลุดเป็นไม่ใหญ่สุย <laughs> เขาจับไปที่วงกลมไปที่13แล้วก็
61
61ค่ะท่านผู้ชม
ออก60
ออก60แล้วก็12ค่ะมีอันละแต้มค่ะท่านผู้ชมหรืออันละแต้มเพราะว่าในสายตารางประจำเขานั้นบ่มีค่ะ
บ่มีดิ
ค่ะ สำหรับงวดวันที่7วันศุกร์ก็คือมื้อนี้ค่ะคือมื้อนี้ หวังว่าสูตรเขาจะเดินเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามา2งวดแล้วสายจะคู่2งวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะผ่านหรือไม่ผ่านกับท่านใดที่ยังบ่มั่นใจก็ไปมองที่เด่นชนเด่นได้ค่ะไปมองที่เด่นชนเด่นหรือว่าสายตารางได้ค่ะท่านผู้ชม เด่นล่างกันบนค่ะ
ประเด็นวันนี้ล่างกันบนให้น้องเยซี่ทุกท่านอยู่ที่2 3วงกลมที่2อันนี้เป็นล่างกันบนเด้อพี่น้องตัวเด่นเด้อ
อันนี้เป็นล่างกันบนค่ะวงกลมไปที่2ค่ะ ส่วน สายวิ่งรูดบนกันล่างค่ะ
7กับ8วงกลมที่8อันนี้เป็นบนกันล่างเด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นบนกันล่าง
ค่ะ อันนี้เป็นบนกันล่างค่ะ
มาจับคู่ใส่กันบนพี่น้องเอซี่
มาจับคือแบบนี้ถ้าเด่นชนเด่นมันจะเป็นตัวใดเอ็ด ถ้าเด่นต้นชนเด่นกับ2 3กับ7 8ใช่กันเลยค่ะคืออยู่ที่
27
27 28 37 38ถ้ามัน
37 38 ราคา
มาชนกันก็คือที่23แล้วก็
78
78ค่ะ
ก็คู่ฟอลอพี่น้องที่
นี่แหละค่ะ
อันนี้งบน้อย
จะเป็นแค่นี้สำหรับสายงบน้อยค่ะสายงบน้อยแต่ว่าที่ม้าคู่กันแบบ2กับ3เนี่ยแบบ2กับ3กับ7กับ8เนี่ย น้อยข้างสิม้าค่ะแต่บางงวดที่ผ่านมาเราม้าซื่อๆมันก็จะนานเนี่ยค่ะ5งวด6งวดหรือว่าเป็น10งวดไม่ค่อยสิม้าสักครั้งหนึ่ง สำหรับเด่นชนเด่นแบบคู่แบบน้ำม้าค่ะ
ปกติแล้วจะไฟกัน
ปกติแล้วจะค่อยกันแบบนี้ จะจับคู่แบบนี้นี่ก็บ่ค่อยบ่อยบ่ค่อยบ่อยนานๆจะพอครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับสายตารางค่ะ
ตาราง528 730 528 730พี่น้องอันนี้คือตารางเด้อพี่น้องเด้อสายตาราง
อันนี้สายตารางค่ะสายตาราง สายตารางนี่แอดเด่นไปที่8เด่นไปที่8แล้วก็8วนค่ะท่านผู้ชม เด่นไปที่2ก็เอา2วนค่ะ2วน8วนค่ะท่านผู้ชมสำหรับสายตารางท่านใดที่จับบ่เป็น ท่านใดที่อยากจับเองจับบ่เป็นก็เลขเด่นของแอดเด่นไปที่8กับ2ในนี้ก็จะมี8กับ2ค่ะจะมี8อย่างมี2อย่างกระเบื้องเอาเลยค่ะท่านผู้ชม มันก็จะไม่ได้วนกันไปหลายหลายเยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าสายตารางนี่ส่วนมากแล้วนะท่านใดที่เพิ่นชอบนะเพิ่นจะมีสายเด่นของเพิ่นอยู่แล้ว มีสายเด่นแล้วก็มีสายดับตัดออกของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมตัดออกของเพิ่นสำหรับสายตารางค่ะ จับคู่ค่ะ
จับคู่ล่างกันบนวันนี้ครับพี่น้องที่ทุกท่าน20 25 29 30 35 39แล้ว4 3 9กับระมัก36นั่นเลยพี่น้อง
ค่ะ
รู้ก็เก่ามีกันตลอดดีเลยพี่น้องเอฟซีอันนี้ที่จับคู่ล่างกันบนแล้วพี่น้องเด้อ
ค่ะ
วงกลมอยู่ที่29และ35ครับพี่น้องเอฟซีครับ
29และก็35ค่ะท่านผู้ชม มันจะผ่านหรือไม่ผ่านสายงบน้อยก็อยู่ที่วงค่ะอยู่ที่วง แต่ว่ามาบ่ดีปั่นเด่นชนเด่นค่ะ
อันนี้จับคู่บนกันล่างพี่น้องเอฟซีเด้อจับคู่บนกันล่าง82 85 86 70 75 78วงกลมอยู่ที่85และ75ผู้ใดซื้อ86กับกลับเป็น89ไว้น้ำแน่นะพี่น้อง
ค่ะ
FC อันนี้รูปแบบแนวทางชุดบนกันล่างนะครับพี่น้องตัวนี้ตัววงอยู่ที่85กับ75
ค่ะ ค่ะ85แล้วก็75ค่ะ สายงบน้อยค่ะ
งบน้อยตัวเน้นตัววงอยู่ที่35 29 85 75อันนี้จะพี่น้องเด้อ
ค่ะ อันนี้สายเด่นสายงบน้อยค่ะ เด่นมาจากสายแอดกระเด็นมาในสูตรของเขาก็คือ มันมีอยู่10กว่างวดหรือว่า20งวด โอกาส10สูตรแหม10สูตร20สูตร มันไป8หลายกว่าหรือว่าตัวจับของเรา85กับ75เนี่ยมันหลายกว่าโม มันก็มาเป็นสายเด่นค่ะท่านผู้ชม บ่เด่นก็มีความสามารถมาได้คือกัน
มาได้เบิด
มาได้เบิดค่ะ
ผู้ใดทุนหลายก็ใส่เบิดทุกโตแล้วพี่น้อง
ก็แล้วแต่ดวงค่ะเพราะว่าแอดหลุดไป2มื้อแล้วก็
โอกาส
มองๆไปก่อนได้ค่ะมองๆไปก่อนได้
มากกับพี่อยู่
แต่ว่า สูตรของแอดนี่ส่วนมากแล้วนะหลุด3งวดนี่ยากอยู่ค่ะ มันจะหลุดอยู่แค่2งวดแต่ว่างวดที่3นี่มันก็เสี่ยงในนิดนึงว่ามันจะมาหรือบ่มาแอดก็บ่รู้ได้แต่ว่าส่วนมากตามที่
ถ้าเดินแล้วมันเดินเง่า
สถิติที่เบิ่ง นะ มันจะบ่หลุดถึง3งวดค่ะ จังไหนก็
ส่งมาทำด้วยครับ
ส่งมาร่ำรวย จับคู่ เย็นนี้ สองทุ่มครึ่ง หวังว่าเราจะได้ปังอีกค่ะท่านผู้ชม
ฟังรวยๆนะมันมาพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่านรวยยกช่อง
ค่ะ
มาทั้งบนทั้งล่างนะแม่พี่น้องอากาศจุ่มคือฝนตกเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ
สวัสดีไม่ใช่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานไว้ พี่น้อง FC ก็กดติดตามทั้งหน้าช่องไว้แล้วเดี๋ยวโทรหาทีมงานคือจะสิแหละพี่น้องทิ้งช่องทิ้งช่องนั่นสิถ่ายคลิปอยู่กับว่าได้รับสาย
ค่ะ ค่ะ การ อยากให้ยืดทั้งหน้าช่องYouTube และก็หน้าเฟซได้ค่ะเพราะว่าบางครั้งไลฟ์ ไม่มีค่ะ บ่ได้เข้าไปเบิ่งค่ะท่านผู้ชมมีค่ะบ่ได้เข้าไปเบิ่งเพราะว่า เอ็ดขายของน้ำ บ่มีเวลาตอบค่ะ
เจอกันใหม่ครับ
ยึดช่องค่ะ
สวัสดีมากครับพี่น้อง FC ครับ
สวัสดีค่ะ